อ่ะขอก็ให้
อืม
ขนาดป่วยเป็นโรคมะเร็งเขายังหาแล้วนะเนี่ย
อืม
สองแขนสามแขนก็ยังไม่มีปัญญาหาแล้วมาขอทุกวันทุกวันก็เลยให้เขาไป
ให้ไป
แล้วน้องคนหนึ่งเขามาซื้อน้ำอยู่เขาก็เลยเดินมาเขาได้ยินเขาบอกว่าพี่เป็นมะเร็งเหรอก็เลยบอกว่าเออใช่เขาบอกว่าพี่เป็นระยะเท่าไหร่เขาก็มาแนะนำนู่นนี่นี่ให้ฟังก็ไม่สนใจเขาหรอกก็ไล่เขาหนี
ครับ อืม อืม ครับ อืม ไล่เขาหนี
เขาก็บอกว่า พี่ผมอยากให้พี่กินตัวนี้ตัวนี้มันดีนะน้ำผักเนี่ยมันดีนะเขาบอกโอ้ยไม่กินหรอกเขาก็ถามเขาเขาก็บอกว่า
อื ม
ราคาตั้งแพงไม่มีปัญญาซื้อกินหรอกก็เลยว่าอย่างนี้
ครับ
ไปไปไปไม่เอาไม่เอาเขาก็เตื้ออยู่นั่นแหละเขาก็มาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็รำคาญเขา
อืม อืม อือฮึ
ก็บอกจนโมโหเขามาทุกวันจนโมโห
ครับ
อยู่ไปอยู่มาหลายวันมาเขาก็ เอา
อืม
เขาเอามาให้เขาบอกว่า
อืม
เอาผมให้พี่กินฟรีนะ
ครับ
ลองดูผมอยากให้พี่หายเขาว่าอย่างเงี้ย
อา
ก็เลยตัดสินใจอ่ะลองดูลองก็ลอง
ครับ
พอกินไปเอ้า รู้สึกว่ามันดีอ่ะ
เออ
รู้สึกว่ามันดีก็เลยคิด ว่ามันดี
ความรู้สึกที่ว่ามันดีมันเป็นยังไงครับอาการภายใน
อ่ะ ทีแรกมันจะปวดท้อง
ครับ
พอกินไปสักพักหนึ่งจะหมดขวดนั่นแหละ
อืม
มันปวดท้องปวดมากปวดแบบชืนิดที่
อ ม
ทำอะไรไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้เหงื่อแตกเลยอ่ะ
ครับ อืม
แล้วพอปวดปวดมากๆแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
พอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ท้องก็ใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วพอไปเข้าห้องน้ำทีเนี้ย
ครับ
เต็มเลยทีนี้ขอโทษนะ
อา
เต็มโถส้วมเลยดำดำถ่ายออกมาดำปีเต็มโถส้วมเลยก็บอก
คืออะไรครับ ดำเลยเหรอ โอ้ ครับ
อุ้ยตายทำไมมันดำอย่างนี้ดำเหมือนถ่านเลยนะไม่ใช่ดำธรรมดานะดำเป็นถ่านเลย
อืม ครับ
แล้วก็
อุจจาระที่เราถ่ายออกไปเนี่ย
ใช่แล้วก็เอ๊ะสงสัย
เออ
หรือว่าส้วมเต็มวะ
เออ
ก็เลยคิดไปอีกที เดี๋ยว เป็นไปได้แล้วส้วมเต็มอ่ะ
ครับ
ก็เลย มันก็ยังปวดอยู่นะ
ครับ
ก็เลยไปต่อ
ที่ถ่ายออกไปเนี่ยความรู้สึกที่ว่ามันดำมันเต็ม เรารู้สึกว่ามันโล่งขึ้นไหม
ยังไม่โล่งยังปวดอยู่ยังปวดอยู่ยังปวด
ยังไม่โล่งใช่ไหม เออยังปวดอยู่ยังปวดอยู่
แล้วก็ไปต่อขึ้นรถไปต่อ
เออ
พอไปต่อแล้วก็ปวดปวดมากๆแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอีกทีเนี้ย
ปวดอีก เออ
พอไปเข้าสังเกตแล้วห้องน้ำมันเต็มหรือเปล่าเที่ยวที่แล้วนะมันดำเราไม่ได้สังเกต
<chuckles> ครับ
ก็เลยสังเกตห้องน้ำก่อนมันก็ไม่เต็มมันก็ธรรมดาเนี่ยก็ไปนั่งออกมาอีกโอ้สังเกตดูอีกดำอีกเต็ม
อืม ดำอีก
เต็มเต็มเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
แต่เที่ยวที่สอง
เดี๋ยวนะตัวเล็กๆแค่เนี้ย ออกเยอะมากเลยเหรอ
ก็บอกว่า ไอ้ที่ดำๆมันมาจากไหนเนี่ยก็ยังงงข้างในเรามันดำหมดเลยเนี่ย
อา ครับ
เต็มห้องน้ำอีกโอ้โหแต่ว่าเที่ยวนี้โล่งหมดเลย
อืม อื ม
เบาตัวเบาไปหมดเลย
ครับ
ทีนี้โอ้สบายเลยเหมือน
สบายเลย อื ม
ก็เลยมาคิดอีกทีอ๋อ ของเขาดีจริงๆอ่ะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจกินมาเท่าทุกวันนี้แหละ
อืมรู้สึกว่ามันสบายท้องมันโล่งไปหมดเลย
ไป ใช่ใช่
อา
ปกติไปให้คีโมมา
ครับ
จะไม่ไหว
อืม
เดินก็ไม่ไหวขนาดนั่งก็ยัง ค่อยๆนั่งลุกก็ต้องพยายามพยุงขึ้นแต่อาการเหล่านี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ตอนนี้ไม่มีเลย
ครับหลังจากที่ทานไปกี่ขวดครับที่ว่าให้คีโมกี่ครั้งแล้วนะครับ
ไม่ 2 ขวด3 ขวดก็เห็นผลแล้ว
ครับผม
ต่อไปไม่มีอาการเหล่านั้นแหละ
ไม่มีอาการเลย
ไม่มีเลย
แล้วเห็นบอกว่าแพ้คีโม อาการแพ้คีโมมันเป็นยังไงครับ
โอ้โห จะตายให้ได้
อืม
ไม่คิดอะไรมีแต่ตายให้ได้
ครับ
มันเหนื่อยมันกินไม่ได้ไปไหนไม่ได้มันจะปวดไปทั้งตัวมีอาการป
อืม เห็นบอกว่ามันเหมือนว่าเหมือนเขาฉีดไฟเข้าไปในตัวเรา
วดไปหมด ใช่มันปวดไปทั้งตัวแล้วก็มีมันเหมือนมีอะไรออกมาในตัวเราวุบวับวุบวับวุบวับเหมือนไฟอ่ะ
โอ้ครับ
แต่ทุกวันนี้นะ
อืม
อาการเหล่านั้นถึงจะมีก็มีน้อยมีแค่ให้เรารู้สึกว่าเราไปให้คีโมมานั่นแหละ
ครับ อืม
อาการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นน้อย
อืม
ตอนนี้นะ
ครับ
ตั้งแต่มากินพลูคาวมาเนี่ย
อืม
มันอาการเหล่านี้มันน้อยมากเลย
ครับ
แต่ที่ตอนที่ยังไม่กินโอ้
อืม อื
ไม่ไหวเลย
มครับ แล้วก็ตอนนี้ ทานไปประมาณกี่ขวดแล้วครับ
ตอนนี้15 ขวดแล้ว
15 ขวดแล้วโอ้โฮ
จ้ะ
เห็นบอกว่าทานแล้วตอนนี้ก็คือ ไปตรวจ อาการเซลล์มะเร็งเป็นยังไงบ้างล่าสุดอัปเดต
ไป ตอน นี้ไปตรวจหมอเขาบอกว่าแต่กินพลูคาวไม่ต้องตกใจนะ
อืม ครับ
พอกินไป
เออ
บางทีไปหาหมอหมอบอกว่าไปทำอะไรมาทำไมเลือดมัน
นี่ ครับ